The intelligence you brought back from the Titan confirms that Pacific Central Command is gone, wiped by Chinese missile attack. This is all Chang's turf now. If there's anything left of our fleet, they're out there blind as bats. Appreciate the gravity of the situation, Captain. All the more reason to be careful. But putting her in the squad, Irish isn't going to. Irish it. doesn't see the full picture. We're under extreme circumstances. She's going with you. Understood. Irish is a good guy. I'll keep an eye on him. Appreciate that, Pack. You got a long way to go, but you're leadership material. Thank you, Captain. Anything we need to know about the assault in the airfield? Yeah. Get Wrecker. Pack, Wrecker, I need you to follow me on this. We need to make sure our last missiles are put to good use. Assault the airfield. Eyes on the ground. Signal us when their planes are on the tarmac. We'll light those motherfuckers up and continue west through the strait. Copy that, Captain, piece of cake. Pack. Wrecker. You might not make it. Many of your friends won't. But this is it. This is the shot we've got. When the squad that gets to the airfield and lights their flare has 30 seconds to get out before we rain our missiles down. Copy. Do not become a friendly fire statistic. Anna. Let's go, Wrecker. เราก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับเกม Battlefield 4เป okay. ็นภารกิจที ollow, ่4แล้วนะครับโอเคตอนนี้เราก็อย uh ู huh. ่กับไอริชไปเลยนักวิคไปเลยโอ้โหเออรู้โอ้ผมจะดีกันได้ไหมปวดหัวปะ เอแมวนะเพื่อนอืมเอาเถอะเดี๋ยวค่อยดีบ่ายทีหลังนะถึงทุกถึงทุกคนจงพร้อมสำหรับการการิสันนักล็อกแมนวอลคิริฉันรู้ว่าพวกเราเหนื่อย พวกเราทุกคนสัมภาะเสียเพื่อนและคนที่รักเราจะต้องไม่ตายโดยสุ่มเปล่าอากาศยานเ้าสึกถูกกักไว้ด้วยพายุเราอาจจะเป็นเราจะไม่ยอมตาย ขอให้พายุนี่กุ้มเรากลับบ้านอืมเอาไงจับของมาลล่ครับอืมเอาไงเอาไงปล่อยเรือยางป อืมเรามีเพื่อนฮะอะไรคือทฟูนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโจมตีเราโจมตีเราไอ้เกอข้างหน้าจะส่งลงนันเลยไม่ใช่ตรงเนี้ย

ให้ไปที่สนามบินนะเพื่อทำลายเพื่อทำลายอ่อากาศยนานข้าศึกนะโอ้ยไม่ไหวมือไม่ค่อยนิ่งต้องเอา RFB มามันมีนี่มันมีบาพอร์ต มาขอก่อนโอ้ยบานเลยจัดการมั่น ไปเรื่อยๆนั่น,<ห>นเนียเ่ย <c oughs> ยิงมันเออเออศพดินศพดินเอออะเค้าก็อยู่กับ

ทำไมมันไม่สปอร์ตรถถังเราอผมว่าเปาาลี่ยน assault rifle เป็น,ปนอย่างอื่นที่มันมีที่ซูมสองชั้นอย่าง a 3เดียว,แล,วแล้วอันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นอ่ลูกซองอย่างลูกซองมหาปอะไรอย่าง U32 <c oughs>

เฮ้ยก่อนเฮ้ยก่อนเออไม่รอดครับเฟลเฟลเฟลโทษโทษโทษโอเค You. Yeah. Okay, bye bye bye, wing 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 wing. เอโอโหกว่าจะยิงได้

Hai! Jauh-jauh ni korang Ini, ini, ini. we're going to take the tank. Ah, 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 to take the tank. we should take the oh, we to take the tank we going to the tank to take the tank to 可以。嗯嗯嗯 นี่ทำสะก้อนค่อนข้างยากนะเพราะว่าเรา,เราเเรอยู่รถถังมาเรายิงไว้นี่ก่อนเรื่เราต้องไปหาที่เอาอรถบล็อกลงนะ,ะ,ะ,ะโอเคเจอละดไปก่อนไปก่อนเกิด,กด,กดอะไรดีอะไรดีครับ ผมจัดหนักเลยอันนี้ก่อนแล้วก็เอาอันนี้มานี่ไงกดโอ้ยมันดิงมาทุกทีมาเรืเร่อยๆมาเป็นให้หมด ยิงเลยบอล้อนสี่นัดเลยนะสี่นัดเลยนะเขาการที่จะทำให้ันล่วงได้ เรามีรถถังนะครับเหมือนมีอำนาจอยู่ในมือครับเมือวันเดือนมีรถถังยิงก็ถอยยิงก็ถอยยิงก็ถอย,ถอยปีมันหลบมันพลิ้วมันพลิ้วพลิวพ้วนักเหรอพลิ้วนักหเหรอฮะเอาหัวเอาหวัวเอาหัวเอาหัวปิดจะตาเอาไม่ปิดฮนะน่าสุดท้ายน่าสุดท้ายรอรอ เหยืยอรถกลถึงละพอเ,เหยอน,นี่ระยะไกลไม่จบไม่นี่เยไปนิดนึงออกไปอีกนี่ ค okay. ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าตรงสวนนี่รถถังสัตว์ูค่อนข้างเยอะคือมันไม่ได้โผม่มาแบบทีละทีละคันนะมันโผม่ราเรื่ๆรุ่น เอาไปก่อนยิงไปก่อนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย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 ยังดีนะที่มันเป็นพาเลทีไม่ใช่เออเอวเอ๋อรถถังรถถังแล้วไมนะอย่าขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเราจะเสียเปลียบมากคือถ้าเราขึ้นเนิเนี่ย ประสบการณ์จากมันติเพย์ยี่สอนผมนะคือถ้าเราขึ้นเนินเนี่ยมันจะทำให้เราเอ็นเอ็นปากกระบอกปืนได้ต่ำนะค่ามันจะต่ำเพราะว่าเราโดนแข็งเฮ้ยเฮ้ย มันหลบมันพริ้วมันพริ้วโอ้โหไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับมันพริ้วยิงครับอืมไม่โดนครับอืมจังหวะนี้นะฮะโดนครับเหมือนมันไม่ระเบิดครับระเบิดแล้วนะครับเราลงก่อนครับเราลงก่อนครับที่หลบก่อนครับอืมแล้วเราก็เข้ามาใหม่นะ สุดแค่นี้แหละเราถังเราต้องเดินเท้าละ ย้อนไปผมไม่รู้ว่า A.I เจียนม,มีค่อนข้างปิงนองเนี่ยคือมันไม่ค่อยรู้จักจะหลบระเบิดอะคือมันโอเค Bridges there. Only the <iedzieć in mind> making... Twelve, four of us left. It's totally exposed out there. Not fit for a man or beast. We need a better plan. Clouds are breaking up. a We're in a hurry. What's I really no don't like this shit. Are you crazy? The four of us against an army? We discussed this mission in detail with Garrison, okay? He was well aware of the risk going in. You discussed it behind my back. What is your problem? You don't like having a woman in your squad? I don't have a problem with I got a problem with liars oh come on now we I have a mission to carry out now. think about the people back on the Valkyrie people you saved they are depending on us why are they Fuck. <sighs> Give me the uh, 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 so ดูโซอเลยมึงอ,อย่างจับตาคุยวิด้วยพี่ก็ตกอย่างเด่นรายที่แล้วมาโควิกโควิกให้ให้เลกเกอร์เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าทูมสโตนไอ้นี่บอกจะเป็นเองยังไม่หายนะเมื่อกี้ยังไม่หายนะปัดเมืม่ก็จะเห็นเคื่องบีแล้วนะ โอเคถึงเช็คมาแล้วผมเล่นมา20นาทีแล้วก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาเรนเดอร์ที่ค่อนข้างนานนะเดี๋ยวไม่ใช้คัพูดหนา้หนา,นาครับสวัสดีครับ